ระวังนะสัง หนึ่ง เอาดินป่าช้าไปแดก สอง สาม วิ่ง หนีเร็ว สวัสดีครับ ผม Red เดินเข้าป่านะครับ ครับก็วันนี้ผมพาทุกๆคนนะครับ ไปดูเจ้าสังมาหน่อย จะพาทุกคนนะครับ ไปอัปเดตอาการเจ้าสังนะครับ หลังจากที่ลุงใบนะครับ แกรักษาใบหน้านะครับ ที่แบบ แผลเต็มใบหน้าเลย ใบหน้าของเจ้าสังนะ หลังแบบว่าสึกออกมานะครับ ใบหน้าคือเละเทะไปหมดเลย ผมคาดว่าน่าจะโดนเล่นของนะครับ ผมคาดว่าน่าจะโดนเล่นของ แล้วทีเนี้ย ลุงใบแกบอกว่า3 วัน 3 วันเนี่ยรับประกันว่าใบหน้าเนี่ยหายสนิทแน่นอน แกรักษาแกบอกอย่างนี้ ซึ่งวันนี้ทุกคนครับ ผมมากับเจ้าเปียกนะครับนะ ซึ่งน้อง รออยู่ด้านหน้าแล้วนะครับนะ ลูกชายผมเอง ก็ไม่ได้อัปเดตให้ชมนานมากๆครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะคิดถึงนะ แล้วก็ตัวผมเองก็ไม่ค่อยได้อัพคลิปนะช่วงนี้ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพยายามนะครับทำคลิปให้ทุกคนได้ชมกันมากขึ้นนะ เดี๋ยวไปดูอาการเจ้าสังมาหน่อย ก็ ไม่รู้ว่าได้อยู่กับลุงใบหรือเปล่านะ เพราะว่าลุงใบแกบอกว่าให้มาหาเขาที่นี่ มาหาเจ้าสังที่นี่ เดี๋ยวจะได้รู้ โอเคครับทุกคน เพื่อไม่รอช้าเราลุยกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อสักครู่นี้เหมือนผมได้ยินเสียงคนนะครับ คุยกันในป่า เหมือนมีเสียงใครไม่รู้นะครับ ทุกคนครับ คุยกันอยู่ใน ผืนป่าฟากนู้นนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็น สิ่งลี้ลับนะครับ มาแกล้งนะ ซึ่งตัวผมเองจะ ไปตามที่ลุงใบได้นัดสถานที่เอาไว้แล้วกันนะ ทุกคนครับ เดี๋ยวนะทุกคนครับ เสียงเนี่ยรู้สึกว่าเริ่มใกล้ผมเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปหาไอ้สังมันหน่อย ผมไม่รู้นะ ถ้าเกิดว่าลุงใบแกรักษาแล้วหายขาดจริงๆอ่ะ ผมบอกได้เลยนะครับว่าเป็นเรื่องที่ น่ามหัศจรรย์มากๆเลยนะ เปียก มานี่ เอ็งอยู่ไหน มาหาป๊าป๊าหน่อยเร็ว เปียกเอ้ย เดี๋ยวทุกคน รอเจ้าเปียกมัน เดิน มายัง มาหาป้านี่มาป้าอยู่นี่ เดี๋ยวเดินระวังรกขนาดนี้โอ้โหทุกคนดูครับ ลูกชายผม เวลาน้องเขาเดินนะทุกคนนะตอนมืดนี่ชิลมากดูดิ คนทั่วไปนี่ผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเดินที่มืดๆรกทึบแบบนี้เนี่ยเดินไม่ได้แน่ๆนะ เปียกเอ้ยเร็ว มาทางนี้มา นี่อ่ะป้าส่องให้ละ มา ไม่ธรรมดานะทุกคนดูดิน้องเดินเอาไปรอผมด้านหน้านู่นนะครับ เหมือนแบบว่า น้อง เจ้าเปียกนะ น่าจะแบบว่าสัมผัสได้นะเรื่อง ทางตอนคืนนะ ป้าถามหน่อยได้ไหมทำไมเปียกมองทางเห็นนะตอนคืนอะ หรือว่าป้าเปียกชินสถานที่อะ
มันไม่ได้ชินป๊าป๊า
แล้วมองเดินได้ไงเนี่ย
เปียกก็งงเหมือนกันนะเปียกเดินได้ไง
ไหนห้อยอ๋อยังห้อยอยู่ใช่ไหมที่ป้าให้ ยังห้อยนะ
ครับ
ยังไม่ได้ทิ้งนะ
ครับ
นี่ฮะทุกคนเบี้ยแก้นะครับ เงาสวยมากๆเลยนะครับ นี่เลย ก็ เป็นไงเขาเล่นของใส่เองได้ไหม
ไม่ได้เลยป๊าป๊า
อันตรายช่วงนี้มาหาไหม
มา
มาหาอยู่ใช่ไหม
ใช่
ดีถ้าห้อยเนี่ยเปียกจะอันตรายถ้าเปียกไม่ได้ห้อย ดีนะที่เปียกเนี่ยรู้จัก ได้ของดีไปแล้วเปียกไม่ถอดไม่อะไรเลย ก็เลยดีต่อตัวน้องนะครับ เอ็งไม่โดนของเหมือนเจ้าสั่งมันใช่ไหม
ไม่โดนป๊าป๊า
อ๋อดีเลย
โอ้เปียกมีของดี
ไป เดี๋ยวมาทางนี้มา ป้าจะพาไปหาเจ้าสั่งมันหน่อย สบายดีนะเปียกนะ
สบายดีป๊าป๊า
ก็ ช่วงเย็นๆนี้ผมไปรับลูกชายผมมานะครับ <coughs> ผมไปรับมา เห็นว่า ช่วงนี้เริ่มว่างละทุกคนเริ่มเจอน้องบ่อยละช่วงนี้นะ ไปหาไอ้สั่งหน่อย สั่งน่าจะนั่งสมาธินะทุกคน ใช่ไหม แบกได้ไปดูอย่างก่อนหน้าเนี่ย
ไปแล้วครับ
ไปแล้วไหนพาป้าไปหน่อย เปียกพอรู้ไหมว่าใครเขาคุยกัน
เปียกก็ได้ยินอยู่นะป๊าป๊า
ได้ยินใช่ไหม
เปียกก็
ชัดเลยนะ
เปียกรู้ว่าเปียกได้ยินคนเดียว
ชัดไหมชัดไหมอ่ะ
ชัดเลยป๊าป๊า
เดี๋ยว ลุงใบอะเขานัดป้ามาทางนี้ไงแต่ป้าไม่รู้ว่า เจ้าสั่งมันอยู่ไหน ไหนเปียกโชว์เบี้ยให้เขาดูหน่อยเดี๋ยวให้คนทางบ้านเขาดูหน่อย นี่อะทุกคนเบี้ยนะครับ สวยเงาวิบมากครับทุกคนนะ ก็ใครสนใจก็ ติดต่อเบอร์นี้มาได้เลยนะครับ ก็หลายคนนะครับที่ได้บูชาไปแล้วนะครับ คือเห็นผลนะครับได้แล้วคือแบบ สิ่งชั่วร้ายทูตผีปีศาจนะครับ จากที่มากวนบ้านเขาประจำตอนนี้ไม่มีแล้วมากวนแล้วอีกอย่างนะครับ แกบอกว่าแกเนี่ยเดินก็ไม่ไหวลุกแทบไม่ไหวเลยตั้งแต่ได้เบี้ยแก้ไปทุกคน ดีขึ้นเยอะเลยผมก็ไม่รู้นะเขาบอกผมมาแบบเนี้ยผมนี่ก็เหลือจะเชื่อเหมือนกันทำไมเบี้ยแก้ของอาจารย์สาวเนี่ยมัน น่ามหัศจรรย์ขนาดนี้นะ เอาละ เดี๋ยวไปกันต่อครับทุกคน ไหนเปียกทางไหน
ทางนี้ป๊าป๊า
ไหนอะ ไหนอะ
นี่ป๊าป๊า
มาไม่เห็นเจอเลย ป้าได้ยินเสียงคน
อยู่ข้างหน้านู่นนะป๊าป๊า
เขาคุยกันตลอดเลย นู่นปะ
ทำไมป๊าป๊า
เข้าไปเลยดีกว่า เดี๋ยวชวนเขาออกมานั่งข้างนอกหน่อย
ฮะ
สัง
ครับ
ไหน พี่ดูหน้าหน่อยดิ ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
เฮ้ย หน้าดีขึ้นสดใสขนาดนี้เลยเหรอ ไหนหันมาสิ เอาลุกขึ้นมาหน่อยเร็ว เฮ้ย มานี่หน่อยเฮ้ยเดี๋ยว สดใสขนาดนี้เลยเหรอ มานี่เร็วมานี่
เอาเปียก ไปไหน
ป๊าป๊าป๊า
ไม่ได้เจอนานเลย
ไปข้างหน้านู่นดีกว่า ไปนั่งหาที่นั่งก่อน ไหนหันมาสิ มีคนเขาอยากดูหน้าเร็วโห สดใสขึ้นขนาดนี้เลยเหรอเอาจริง
ครับ
ลุงใบอะแล้วลุงใบเขาไปไหน
เขาอยู่ที่กระต๊อบครับ
อยู่ที่กระต๊อบ
ใช่ครับ
แล้วเขาเอามาไว้เขาเอามาไว้เธอเองที่นี่คนเดียวเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย ทำไมเขาเอาเองมาไว้อย่างเงี้ย
เขาฝึกวิชาครับ
อ๋อมาฝึกจิตใจใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่งก่อนนี่แหละนั่งตรงนี้แหละ เป็นไงบ้างโอ้โหพี่ไม่เจอเองนานเลย สามวันนี้หน้าเองดีขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
จริงใช่ไหม อ๋อแล้วเองถืออะไรมาน่ะ
ไปเช็คครับ
อ๋อ ที่พี่ให้วันนั้นอะนะ ยังอยู่ใช่ไหม เปียกลูก เดี๋ยวแบ่งเบี้ยแก้ไปให้เขาไปสักอันหนึ่งไป
ได้ป๊าป๊า
แกะแบ่งไป ให้เขาสักชิ้นหนึ่งคนละชิ้น เอาไว้ให้เขาป้องกันตัวเอง นะ เขาจะได้ไม่โดนเล่นของ เอ็งโดนเล่นของใช่ไหมสัง
ใช่ครับ
พี่ขอถามหน่อย เอ็งสึกมานี่ เอ็งสึกได้ไง
ให้หน่อย
เอ็งสึกเองหรือว่ายังไง
สึกเองครับ
สึกเอง ไหนพูดดังๆหน่อยสิ พูดดังๆหน่อย
สึกเองครับ
สึกเองเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้ แล้ว เอ็งไปออกธุดงค์ได้นานไหมกว่าใบหน้าเอ็งจะเป็นอย่างเงี้ย
นานครับ
ได้กี่วันนะ
4-5 วันครับ
ฮะ
4-5 วันครับ
เดี๋ยวเอ็งไปออกธุดงค์มาได้กี่วันนะ
เดือนหนึ่งครับ
เป็นเดือนเลยเหรอโอ้แล้ว ตั้งแต่เอ็งไปออกธุดงค์กลางป่า พี่ว่าเอ็งน่าจะไป ตามป่าหลายที่หลายแห่งใช่ไหม พี่อยากรู้เอ็งเจออะไรเจอดีอะไรบ้างไหม
เจอหลายอย่างเลยครับ
ช่วยเล่าหน่อยดิช่วยเล่าหน่อยว่าเจอแบบไหนประมาณไหน
ผมนั่งสมาธิได้ยิน เสียงช้างฝีเท้าช้างครับ
ฝีเท้าช้างแล้วเจอแบบทูตผีอะไรพวกนี้ไหมแบบว่ามาหลอกมาหลอนอย่างเงี้ย
เจอครับ มารวมกันเลยครับ
จริงเหรอ อ๋อตอนเอ็งออกบวชแล้วนะ อ๋อ พี่ถามหน่อยคิดถึงพ่อไหม
ถึงครับ
อ๋อ เดี๋ยวไม่นานหรอกถ้าพ่อเองทำตัวดีเดี๋ยวเขาก็ปล่อยพ่อเองออกมาแหละ ได้ยินนะ เข้าใจไหม
นี่ป๊า
อ่ะ น้อง ลูกเปียกแบ่งให้แล้วนะ เก็บไว้ให้ดีนะ ห้ามทำหายนะ
ครับ
เดี๋ยวพี่หาอะไรมาคล้องคอให้ ไหนโชว์หน่อยเร็ว นี่ทุกคนครับ น้องก็มีแล้วนะครับเดี๋ยวเพื่อการอันตรายนะครับน้องจะได้ปลอดภัยนะครับ สำหรับเจ้าเบี้ยแก้นี่นะ แล้วลุงใบเขาทิ้งเองไว้อย่างนี้เหรอ แล้วยังไงให้พี่พาเองกลับบ้านหรือว่ายังไง
ให้พี่พากลับบ้านครับ
อ้าวเหรอ แล้วจะได้พี่จะได้เจอลุงใบอีกไหม
ได้ครับ
จริงเหรอ พี่จะได้เจอได้ไง ดีนะถ้าพี่ได้เจอก็ดีอ่ะ พี่ก็อยากเจออยู่
สังดูสดใสมากเลยนะป๊าป๊า
สดใสสิ เขามีอาจารย์ดีๆช่วย ก็ดีมากนะทุกคนต้องบอกดีมากๆเลยสำหรับเจ้าเบี้ยแก้นี่
ตั้งแต่เปียกได้เบี้ยแก้ป๊าป๊ามานี่ เปียกเนี่ยสดใสทุกวันเลยป๊าป๊า
สดใสทุกวันเลย <laughs> โอ้โห
ใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วของนี่ทุกคนบอกได้เลยนะครับว่าได้ไปแล้วไม่มีแน่นอนของขลังแบบนี้นะ ใครที่จะมาเล่นของนี่คิดผิดนะครับบอกตรงๆนะครับ เอาละเดี๋ยวพี่จะพากลับบ้านละพี่มารับเองวันเนี้ย ได้ยินปะ ไปเดี๋ยวเราไปกันละ
ไปนะ
เดินกลับทางนี้เลยตรงไปทางนี้เลย เองสดใสแบบนี้พี่ก็ดีใจแล้ว ทุกคน ครับทุกคนตอนนี้ผม แล้วก็ ลูกเบียกนะครับแล้วก็ เจ้าสังนะครับกำลังจะออกจากป่าแห่งนี้นะครับ ก็ได้ยินเสียงบางอย่าง พูดคุยอยู่ตลอดเวลานะครับตั้งแต่ที่ผมมา ผืนป่าแห่งนี้เลยนะ ไปเดี๋ยวเรารีบออกไปดีกว่าไม่งั้นอันตรายแน่ แล้วเบี้ยแก้ที่ให้ได้เก็บไว้ดีๆไหม
ครับป๊าป๊า
เก็บไว้ดีๆนะห้ามไม่หายเลยนะ
ฮะ
ไปเดี๋ยวเราไปด้านขวามือนะ
ได้ครับ
โอ้
ครับ
เดี๋ยวเราไปทางนู้นเดี๋ยวไปทางนั้นแหละที่เจ้าสังมันชี้อ่ะ กลับทางนี้แหละน่าจะไวกว่านะพี่ว่า อะไรอ่ะ เฮ้ย ใครวะ
ลอยไม่สว่าง
เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นใครไหม นั่นอ่ะ
หายไปแล้ว
เหมือนมันถืออะไรมาบางอย่าง อย่าเข้าใกล้
ฝั่งนี้
ไปไหนแล้ววะ
ป๊าป๊า
ไหนอะ
หายไปแล้วป๊าป๊า
ไปเดี๋ยวเรารีบออกไปจากป่าดีกว่า เดี๋ยวเราแย่ เราโดนเล่นงานแน่ ต้องรีบออก
หายไวมากเลย
ระวังนะมองซ้ายมองขวาให้ดีนะ ได้ยินไหม สังระวัง ค่อยๆเดิน ดูซ้ายดูขวาให้ดีไม่ต้องรีบ ระวัง เฮ้ย เรามาถูกทางไหมเนี่ย
ถูกนะป๊าป๊า
ถูกไหม อะไรอ่ะ
มด
มด
มดเต็มขาเปียกเลยป๊าป๊า
ไม่เห็นเจอเลยนะ มดเหรอ อ๋อ นี่ไง ถึงว่าเปียกสะดุ้งนะครับทุกคน มดนะครับ อย่างเยอะเลย ระวังให้ดี
ไม่ต้องโผล่มาแล้ว
ระวัง
โอ้โหลกเหมือนกันนะ
หลกมาก เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยป๊าป๊า
ระวังอย่าเข้า ระวังอย่าเข้าไป
ป๊าป๊าเป็นไรไหม
โดนบีบคอดิ
มันคือใครอะป๊าป๊า
น่าจะเป็นในมือไฟนะ ดูดิทุกคน มันตามมานะครับ ดูครับทุกคนตรงมือของมันมีไฟด้วยนะครับ ระวังระวังระวัง ระวังซ้ายระวังขวาให้ดิ มันไปไหนแล้ววะ โดนบีบคอเต็มเต็มเลยครับทุกคนนะเมื่อกี้
มันเดินเข้ามาข้างหลังป๊าป๊าเหรอ
ระวังระวังหลัง ระวังหลังให้ดี โหทุกคนเมื่อกี้ ผมเกือบโดนมือของมันนะมีไฟ ผมเกือบโดนมันเอาไฟไหม้อะเมื่อกี้ เกือบโดนเผาทั้งเป็นแล้วนะครับ เฮ้ย มึงมาทำกูเพื่ออะไรวะ เฮ้ยกูถามว่ามึงมาทำไม มึงเล่นของใส่สังใช่ไหม
ระวังนะ
เฮ้ยมึงเล่นทีเผลอนี่หว่า มึงออกมาดิ ไปเดี๋ยวเราตามไปแม่งเลยหนู
ป๊าป๊า
พี่มีมีดไม่ต้องกลัว ระวังหลังช่วยกันดูหลังให้ดี
ที่นั่นไงป๊าป๊า
เดี๋ยวเราไปดูมันใกล้ๆดีกว่าทุกคน รูปร่างมันเป็นยังไงนะครับ วันนั้นมันน่าจะเอาผ้าคลุมนะครับปิดเส้นผมของมันนะครับ ครั้งนี้ผมได้เห็นชัดมากนะครับ เส้นผมของมันนะครับขาวทั้งหัวเลย แล้วก็ตรงมือของมันนะครับมีไฟติดอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ เห็นไหมทุกคน นี่ครับ คนเล่นของนะครับผมบอกได้เลยว่ามันแปลกมากแล้วไฟตรงมือของเขาเนี่ยไม่ใช่ไฟทั่วไปนะครับ เฮ้ยมึงไล่ทำร้ายคนอื่นไปทั่วเลยเหรอวะ มึงจะหนีทำไมออกมา มึงออกมาสิ ระวังหลังระวังหลังให้ดีหนู
แดงนะ
ระวังระวังมันไวมันไว
เปียกอยู่หลังได้ไหม หลังได้ เบี้ยมีเบี้ยแก้อยู่
โอ้โหทุกคนดูดิ คนน่ากลัวเลยนะครับ
อุ้ย
ดูดิ
สองตัวนั่นต่างหากมันมีอะไร
มึงออกมาดิ มาใกล้ๆหน่อยเร็ว
ใครมาฟังกูวะ
มาหาเลยมาหาเลยดิเร็ว
กูเชื่อซะแล้ว
เข้ามาดิ ระวังระวังเปียกระวังมันไว
ไอ้ที่เราได้ยินเสียงคือมันหรือเปล่าป๊าป๊า
โอ้ทุกคนดู ตรงตัวของมันนะครับมีรอยแผลเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งตอนนี้ผมไม่เห็นอะไรเลยนะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับตรงกล้องนะ แต่ตาของผมเห็นได้ชัดมากเลยนะครับ ระวังหลังระวังหลังมันไวมากระวังหลัง ระวังหลังให้ดี ระวังระวังระวัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่มีมีดพี่มีมีด แต่มันเข้ามาใกล้พี่เอามันแน่ระวังไอ้สัง
ระวังนะ
พี่ขอทำอะไรมันสักอย่างก่อนแล้วก็ ถ้าพี่นับ1 2 3นี่วิ่งเลยนะ โอ้ทุกคนดู แผลเต็มตัวเลยนะครับ โอ้แล้วแขนมันอย่างยาวเลยนะครับ โอ้ยดูดิเฮ้ยมึงเข้ามาดิวะ กูรอมึงอยู่ มึงชอบเล่นทีเผลอยังวะ เว้นมึงเข้ามา เฮ้ย กูให้มึงเข้ามา มึงคลี่ขาดจังวะ เฮ้ยมึงเข้ามาดิวะ กูรอมึงนานแล้วนะเนี่ย มึงจะเล่นกูทีเผลออย่างเดียวเลยเหรอ
แน่จริงก็เข้ามาสิวะ
มึงอะเข้ามา
มึงไม่ได้น่ากลัว แต่เด็กสองคนนั่นต่างหาก
มึงก็เข้ามาสิ
สั่งเลยนะ
ระวังนะสั่ง หนึ่ง เอาดินป่าช้าไปแดก สองสามวิ่ง หนีเร็ว